กราบสวัสดีกันด้วยและสวัสดีกันด้วยนะจ๊ะเพื่อนชาว FC เจจุบจิบฟรีสปินกันทั้งหลายแล้วกันโอเคจัดไปยังไงก็เป็นกำลังใจด้วยกดไลค์กด subscribe ติดตาม subscribe กดกระดิ่งโอเคโอเคให้กับเจจุบจิบกันด้วยละกันวันนี้จะพามาเล่นเกมสล็อตคาวบอย Wild Bounty Showdown แค่ชื่อก็น่าเล่นแล้วนะครับนะช่วงนี้ Showdown of Wild Bounty หรือ Wild Bounty Showdown อะไรนี่แหละทุกคน พูดสลับกันไปสลับผิดกันไปสลับผิดกันมาก็ถือว่ามันก็ชื่อมันก็ถูกเกมอยู่นะทุกคนก็เป็นเกมสล็อตคาวบอยกันนั่นเองเป็นเกมจากค่าย pg slot หรือเกมสล็อต pg ของเรานั่นเองนะทุกคนยังไงก็ใครที่สนใจกำลังหาที่เล่นอยู่ยังหาที่เล่นยังไม่ลงตัวสักทีหาความมั่นใจกับตัวคุณเองก็ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะบอกเลยนะว่าเว็บแท้ API ลิขสิทธิ์แท้แน่นอนทุกคนโอเคจัดไปวันนี้ 5,000 บาทจัดมานะทุกคนโอเคกดเองนักเลงพอเริ่มต้นที่มา200ทุกคนวันนี้ทุนสูงเลยนะทุนหลักพัน ก็ต่อยอดให้ได้กำไรหลักหมื่นเนาะอ่ะประมาณนี้นะลองดูซิว่าวันนี้จะไปจบที่กำไรเท่าไหร่เข้ามานัสกี่รอบก็เจอแล้วกันยังไงก็เป็นกำลังใจกับเจ๊จุ๊บกันด้วยแล้วกันมาคอมโบกันจัดหนักจะเต็มซะเหลือเกินจังหวะนี้มาดิ เป็นไง หน้ากากคาวบอยของเราเนี่ยถ้ามาได้เยอะนี่ถือว่าดีมากเลยเอาง่ายเกมนี้นะเน้นคอมโบเป็นหลักนะทุกคนคอมโบได้มากกว่าเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นนะจริงๆเจ๊อยากจะคอมโบให้จัดหนักจัดเต็มไปได้ถึง128ไปเลยแล้วกันโอ้โหจังหวะนี้มาแบบนี้แหละโอ้โห แหมแค่ถึง16เองทุกคนแต่จริงๆก็อยากเข้าโบนัสแต่อาจจะเต็มคูณให้มันจัดหนักจัดเต็มไปเลยทีเดียวแล้วกันเนาะจังหวะนี้ เรียบร้อยดอกแรกจัดไป คอมโบน่าจะกี่เซตป่ะเมื่อกี้1 2 3 4 5น่าจะประมาณ 5-6 ไหม น้ำทุกคนโอ้โห 16,000 เป็นไง โอ้โห กดเล่นเองเพียวๆเลยทีเดียวแล้วกัน นะคูณ16ก็ประมาณน่าจะประมาณคอมโบ 4-5 ครั้งนะเมื่อกี้ โอเคมาครั้งที่4มาอีกโอ้โห ได้นิดหน่อยทุกคน โอเคไปลุยกันต่อทุกคน มา600มาเด้ ยังไงหนอจังหวะนี้ เดี๋ยวขอดูทรงเกมนี้ก่อนนะทุกคน ถ้ามันไม่มีโอกาสได้กำไรมากกว่านี้เลยแล้วกันก็เดี๋ยวจะหา ตัวเลขที่มันได้กำไรแบบว่าถือว่า พอ คิดว่าแบบสมควรพอแล้วเนาะอะไรอย่างนี้มากดไปต่อนะจังหวะนี้ขอแค่คอมโบเท่านั้นก็แค่ ขาดตัวเคไปแค่ตัวเดียวเองทุกคนช่อง2เนี่ยโอ้โหเหลือไว้ทำแพ้อะไรนะ มันต้องเน้นคอมโบเกมเนี่ย มันถึงจะสนุกทุกคน นี่แต่ถ้ามันไม่คอมโบแล้วเวลากดไปหลายไม้เนี่ยไม่เข้าสักไม้นี่ก็แห้วกันนะ ข้อดีก็คือคอมโบแต่หนักจะเต็มง่ายแล้วก็ได้กำไรจากการคอมโบได้เยอะนะทุกคนข้อเสียคือถ้าแบบเล่นแล้วได้คอมโบอันเดียวแล้วแบบ ต้องกดเล่นใหม่ตลอดอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ work นะทุกคน แต่ว่ามันก็น่าลงทุนนะเอาตรงๆเอาอย่างไงล่ะโบนัสมาดิโบนัสมาดิโอ้โห scatter อีกก้อนเดียวเท่านั้นเองทุกคนโอเค เป็นไงกู จากได้กำไรเกือบจะ 20,000 แล้วตอนนี้หายไปหมดเลย โอเคไม่เป็นไรเรายังพอมีลุ้นมีบุญวาสนาที่ได้กำไรมากกว่านี้หน่อยแล้วกันนะจ๊ะ โอเคมาจังหวะนี้หมวกจ้าหมวกจ๋า นี่มา กินเหล้า10 เป๊ก10 เป๊กกินเหล้ามันสึกเขา มาได้ จังหวะนี้แหละ โอ้หวานเจี๊ยบบอกเลย เอาเท้าหวานเจี๊ยบ นิ่งนอนกันเลยทีเดียวแล้วกัน กำไรของกูอยู่ในมดโอ้ยมันอยู่ไซเบิร์ดกำไรของอายเนี่ย กำไรของข่อยมันไปอยู่ไซเบิร์ดจังหวะนี้บาทคูณ4แล้วโอ้โหคูณ8แล้วเอาโหไม่คูณ16เลยวะ นี่จังหวะนี้แหละอ๋อ เหมือนจะใช่แต่ก็ไม่ใช่เหมือนจะมาแต่ก็ไม่มาโอ้โหวายไปอยู่แถว3แถว4แถว2ไม่มีอะไรเชื่อมต่อเลยจังหวะนี้เฮ้ยมาดิโอ้โห เอา น่าจะเป็นดอกสุดท้ายที่ได้กำไรสวยงาม 18,300 โอเค ทุกคน เราหาตัวเลขที่ลงตัวสุดแล้วนั่นก็คือนะเซตเมื่อกี้คอมโบแต่น่าจะเต็มถึงคูณน่าจะถึงคูณ4นะมันไม่ถึงคูณ8อะดิได้กำไรมา 18,300 บาทโอเคโลของเก่าที่มีก็เป็น 29,350 บาทหักลบทุนออกวันนี้ 5,000 บาทก็ได้กำไรมาเพียวๆอยู่ที่ 24,350 บาทโอเคถือว่า win-win กันเลยทีเดียวกันโอเคยังไงก็เพียงพอแต่เท่านี้แล้วไม่ต้องสนใจเล่นอยากจะเล่นเกมนี้ก็ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งกดคลิกให้กับเจ๊จุกันด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็คงเพียงพอแต่เท่านี้แหละส่วนเทคนิควิธีการลงทุนวิธีการปรับต่างๆดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วเล่นได้กำไรเท่าไหร่สนใจก็ลองนำไปเล่นดูได้สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
Jadi ingat ka mantan, jadi ingat ka mantan, aduh ingat ka mantan. Di mana asalna? Di